น้อง
สวัสดีพี่น้องครับอุ้ยแต่พี่ก็พี่ลาโทรมาปลุกให้ตื่น อืม พี่ก็มาตื่นด้วยกัน
ก็ย้อนพวกปลุกกันนี่แหละมันอยู่ว่าท่านคอนเสิร์ต
อยากลองใส่มึงอยากลองใส่เสียงกูใส่ได้ปะ
ใส่ลองดูได้ตัวใหญ่มากหมอน
เหรอพรุ่งนี้ใส่ชุดนี้
อ้าวหมอนเอาลงมาอยู่เหรอ
แล้วที่นี่ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้อง
เยอะ ขอโทษได้ไหมล่ะ ก็นี่นึกว่านี่ไม่ได้เอาลงมาอ่ะ
อู้ตลอดค่ะ
โอ้โห แม่อย่าวีน ชอบวีนเนาะ อะไร
โอ้ยบายแล้วค่ะรีบไปถอดชุด
เออ
ลูกค้าเข้าไปไปแล้ว นี่ถ้าเก็บของชาหนึ่งนี่ด่าแล้วนะนี่
เออ
เห็นไหมก็เลยรีบเก็บของไง
ฮะใครจูบมา
ไหนเอ้าใครจูบอ่ะ
ใครจูบข้างหลังมา
เอ้าผู้ใดวะ
เออ มีมีพิรุษเนาะ
เอ้าเอ๊ะ
เออ ใครจูบมา
ไอ้ไปก่อนนะสันรถจะติด
ไปรถสิติดไปแม่
แล้วติดบ่ต้องเฝ้าลูก
ติดซูมือสามสี่มือนี่
โอ้รถจะได้ขอขอลูก
บ่อยท่าดอกเก็บไป
เอ้าพอ
โอ้ย
มาเรื่องแต่เสาแท้อะ
โอ้ย อะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพอ
อ๋อพอดีมาลัดอันนักเรียนเข้าหน้าประตูโรงเรียนจ้ะ
อ๋ออุ้ย
ก็เลยมาเช้าแหน่
ผู้เปิดกระแต่งหน้าเต็มเนาะ
แต่งตั้งแต่ตีสองหมดจ้า
โอ้ย
ตื่นเต้นหลายสิได้มาเฝ้าเด็กน้อยหน้าประตู
จ้าเอาฝ่าฝ่าไปสนะ
จ้า
อยู่ประท่านเด็กหน่อยเนาะ
เดินทางปลอดภัยเด้อไปไสต่อเนี่ย
ไปซีสะเกต
อ๋อเดินทางปลอดภัยจ้าเดี๋ยวพอกันไว้นะจ๊ะ
จ้า สอนเด็กนักเรียนได้ดีนะครูเด้อฝากเด็กหน่อยนะเด้อ
จ้า จ้า ดูแลเป็นอย่างดีเลยไหมคะเฮ้ย เอาสิมาหัวเราะยอให้
เพราะว่าพออ่อนเนี่ยนี่ คุณครูจินด้วยกัน
สังเสียงผู้สังตลกมากเลย อุ้ยพี่น้องเอ้ย อันข่อยก็บ่กล้าอยู่แล้วเนาะแม่แม่จะกินยากบ่
บ่ได้เว้าแล้วคำนี้แสดงว่าบ่ได้ฟังจริง
แม่ยาก ฟังโพด
เพราะว่ามันติตัวมันบ่ได้เลยว่ะ
เอ้ย บัดนี้
อีหยังคือแม่สิกินหยักคือหยัง
ร้องอัน อันประมาณนี้อันยักษ์สิกินย่านยักษ์กินแล้วนะย่านแม่กินยักษ์โอ้ยังก็วางจังก่อ
แต่แม่อยากกิน
เออย่านแม่ยักษ์กินบัดนี้เจ้าของกินเยี่ยวบัดนี้แม่บัดยักษ์ย่านแม่ยักษ์ง่ายลงหกสูงอยู่ไหนอ่ะคอมเมนต์สิเพลงเมื่อคืนอ่ะ เอาไม่แฟนอ่ะ
ป๊า ด
นี่อยู่ข้างเวที
พูดเรื่องจริงนะ พูดความจริงนะ เอาไม่แฟน
เอาว่าว่าว่า
ว่าความจริง
มันครั้งแรกไงมันก็
ว่าความจริง
ก็เกินคาดอยู่ครั้งแรกอะ
นะ มวนมิตรภัยว่ามวนมิตรเท่าหรอว่า
แต่มันยังไม่ถึงที่สุด
มันว่าสุดตัวมันตื่น
มันบ่หอดที่สุดมันบ่หอดเครื่องเลยค่ะ
เอามันครั้งแรกมันใหม่ มันดีเสมอไง
แม่
โอเค โอเคผัวกับเมียเหรอเนาะ
ไม่เว้นแต่ว่าครั้งที่สองอ่ะ
เออ
ถึงจะรู้ได้จริง ๆ
เออ ถ้าวันนี้มันไม่ได้ก็คือ
มันเป็นครั้งแรกมันก็ยังให้อภัยได้ไง
ข้ามเลยใช่ไหม โอเค
ต้องไปบวชใช่ไหม
บวชค่ะ
วันนี้ แต่เมื่อคืนก็สมควรบวชนะ
ไม่มันเป็นครั้งแรกอย่าเพิ่งบวชถ้าครั้งที่สองได้ก็รีบไปบวช
ไม่นะ อยู่กันดีๆเลยใช่ไหม
อะไรอะ เออเออ มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าชอบแดนเซอร์สองคนแถวหน้ามากเลย เช้ามาเป็นแบบนี้เหรอ
อ้ายตายแล้ว
โอ้ย
อย่ามาแฉสิคะ
สวยสวยเช้ามาก็สวยเหมือนเดิมก็เถอะวันนี้ขอแบบขออีส้มตำแล้ววันเนี้ย
ตลอดเลย เจอเลย
น้ำอะไร เรียกน้ำอะไร
เราต้องแวะแบบร้านข้างทางอะ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีอะ
ถ้ามีขยะใส่เต็นท์นะบุญโดนแน่ ยกร่างซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
อย่างก็ยืนหัว
เขาสอเขาหล่อเรียกหนูหนูก็เลยยื่นหัว
เราเล่นอะไรอะฮ่าฮ่า
แม่นี่ล้อเลียนละหนึ่ง
อหย่างเอาก็อยากหูเนาะก็เราเล่นอหย่างเอาอีกผู้หนึงไปใส่มันนี่
เก็บของค่ะ
ไปแล้วบอ
ไปแล้วค่ะ
มือนี้ซีสะเกตกันเอง พี่น้องใจสิพาไปเบิ่งอีหยังบัดนี้ เพิ่นพากันฟ้าวไปขึ้นรถบ่แล้วเนื่องจากว่าเดินทางไกล ให้เบิ่งหน้าร้านดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้นะครับว่าเป็นยังไงแดนเซอร์ก็กำลังพากันเก็บกวาดขยะ ส่วนรถนะครับ ก็กำลังสตาร์ทเพื่อที่จะอุ้ยบักหอย อันนี้คือว่าบักหอยหยังพี่น้องบักหอยไงบ่เขาไงบ่เออไม่หยังอะหรือบักหอยเน่าบ่ติมันตายไปนี่ คือจั่งเคยเห็นคนไปขุดบักหอยเราขุดบักหอยแบบใด นี่ก็จะเป็นเวรของแดนเซอร์ตอนเช้านะครับ ก็จะมาอ่าเก็บกวาดขยะวันนี้อยู่ข้างลำโพงเลยเหรอ
อุ้ยบริขางด้วยค่ะพื้นที่กว้างมาก
หูไม่แตกเหรอ
สั่งไปคุยกันเลยค่ะ
อืมเราเพิ่นกับผ้ากัน มาเก็บกวาดขยะนะครับแดนเซอร์
วันนี้เป็นทีมของเซตเอค่ะ
วันนี้เป็นทีมเซต A นะครับ
แล้วก็ยังที่ประกวดเราอะ
เซต A ก็จะพากันมาเก็บกวาดขยะคนกันหลากหลากหลายมันนี้ขยะหลายแห้งพอคนหลายนะครับมันนี้ วันนี้คนเยอะมากพี่น้อง
แล้วออมกวางเด้อบรรลุนออมหน่อยๆเก็บขยะ
เจ้ามันนี้ออมกวางคนก็จะว่าเต็มเด้บ่ได้แบบมีหว่างว่างเลยแบบ คนเต็มอีหลีมื้อนี้
ออมแบบว่าได้ขยายไหมมันมันยังในแอปแบบว่า อุ้ยวันนี้ได้ขยายสังกะสีดูสิแหมอย่าออมกว้างหลาย
เป็นบอ
ทำงาน
แต่วันนี้สังกะสีสองเจ้านะวันนี้บอกเลย
วันนี้ก็มาพอผัวมา
หัวอะไรอีก
ผัวแล้วอยากไปวะ
หัวเอกบ่
ฮะ ฮะ
ผัวขาดไงผัวนัดไงอยากไปว่าหันนี่
หัวแห่งศาสตร์บ่
เออเดี๋ยวมันก็
ก็ไปยืนเยี่ยวคางกันอยู่แหม่
เอาโอ้ย
เดี๋ยวมันก็พี่กันอีก
ไปไหนไปกลับบ้านไหมนี่
เขาไปนอนบ้าน
เข้าไปบ้านใช่ไหม
ถ้าถ้าผ่านก็ไปกินข้าวนะ
โอ้โห ท้องมันจะรอถึงบ้านไหมล่ะ
กลับบ้าน เธออยู่ราศีนี่
ใช่แต่ว่าความหมายคือจากนี้ไปศรีสะเกษมันก็สองร้อยกว่าโลนะไม่ใช่เหรอ
เออสรุปแล้ว โอเค
อืม ท้องน่าจะไม่ถึงศรีสะเกษนะ
อย่าไปนัดแนะเลย ไม่เดี๋ยวงานใกล้ๆ
ท้องน่าจะได้แวะก่อนนี่ว่า
งานใกล้ๆถ้าใต้ลาเสร็จอะผ่านบ้านฉันก่อนก็แวะกินแบบนึ่งปลานั่นนี่
อืม ไปชวนพี่ๆด้วยอะ
เบาๆฮะ
ถ้าพี่ๆแกไปนี่ก็ไป
ชวนใครนะ
พี่ๆไง
เออก็ชวนนั่นแหละก็ชวนนั่นแหละ
มากับเขาถ้าเขาพาไปก็ค่อยจะได้ไป
แต่อย่าไปชวนแบบบ้านนัดแนะ
ถ้านี่ตีลังกาจะช่วยไหม
ฮะ
ถ้าฉันตีลังกาจะช่วยใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยมายูทูบเบอร์เนาะให้ถือกล้องให้บ่
<laughs>
บ่ได้ห่วงคนได้ห่วงกล้อง
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับนี่ยังอะไอเอก
ปล่อยคลิปตัดก่อน
ฮะ
ปล่อยคลิปตัด
คลิปตัดอีหยัง
หาย
เอาเร็วเพอหลบแล้วหรือเปล่าบายบายพี่น้องบายบายรอบที่สามแล้วดินี่แต่ขอภาพบรรยากาศกันขอเห็นมันงามดีโอ้ยดูมุมกว้างสวยมากพี่อะพี่น้องเมื่อสังกะสีนี่คือเต็มเลยนี่สังกะสีซองเจ้าเด้มือนี่คนเต็มสังกะสีเลยนะครับ คนเยอะมาก อยู่นี่จ้ะพี่บ๊ายบายครับ